สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม นะครับ Mazda Bt50 Pro นะครับ ตอนนี้นะครับกุญแจรีโมทนะครับ กดล็อกกดเปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ปัญหาคือสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เสียบกุญแจบิด on ทีนี้มาสังเกตบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เลขกิโลหายนะครับ รูปเฟืองสีเหลืองขึ้นค้าง รูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็ เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ซึ่งผิดปกตินะครับ ผมก็ใช้เครื่องสแกนนะครับ ตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็มีโค้ดสีแดงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง ต้องไล่ตรวจเช็คนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ไหนเสียนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขเสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีโค้ดที่มีปัญหาแล้วนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิด เสียบกุญแจ บิด on มาสังเกตนะครับ เลขกิโลขึ้นปกตินะครับ เฟืองสีเหลืองที่ติดค้างก็ดับลงเรียบร้อยนะครับ รูป รถรูปดอกกุญแจที่กระพริบก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ สตาร์ทได้เลยครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda Bt50 Pro หรือ Ford Ranger นะครับ มีปัญหาเหมือนในคลิปนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ บิดกุญแจสตาร์ทและเงียบนะครับ รถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ รูปเฟืองสีเหลืองติดค้าง รูปรถรูปดอกกุญแจกระพริบ มีปัญหาแบบนี้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ รับแก้ไขระบบอิมโมนะครับ กุญแจหาย ทำกุญแจรีโมทเพิ่ม ติดตั้งกุญแจรีโมทเรียกใช้บริการได้ครับ